สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดี ท่านผู้ชมครับ วันนี้วันที่ 16 มกราคม 2568 นะครับใกล้เข้ามาแล้วนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้พา FC พาท่านผู้ชมครับ เดินทางมาหาอต้นเศรษฐี นะครับผม มาให้ปูเน้นให้ปูย้ำให้นะครับมาหาปูแล้วครับผม มื้อนี้เดินทางมาหาปู อีกรอบนะครับมาให้ปูย้ำให้ก่อนออก นะครับงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 นะครับเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่สลากกินแบ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับหาเฮามักหาเฮาชอบ นะครับถ้าบ่ชอบก็บ่เป็นหยังครับผมเบิ่งไว้ซื่อๆนะครับ เข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกันท่านผู้ชมนะครับ มาหอดมาถึงแล้วนะครับ ไปฟังน้ำกันนะครับว่าปูจะเน้นจะย้ำให้ชุดใดนะครับผม กราบนมัสการครับปู
กราบนมัสการเจ้าค่ะ
ท่านผู้ชมวันนี้ก็ได้ มาถวายปูน้ำ
โอ้สาธุเรื่อยๆเรื่อยๆผู้ให้กำลังย่อมมีกำลัง
สาธุครับปู
กำลังแห่งโชคลาภด้วยนี่
ครับผม
กำลังแห่งโชคลาภ
มาหาปูตองวดแล้วเนาะปูเนาะ ครับ
เอามาเบิ่งแนวทางกัน
โค้งสุดท้ายห้ามีปูครับ
เดี๋ยวสิมีเลขรับสายด่วนให้
รับสายด่วนท่านผู้ชมนะครับ
สามตัวตรงไม่ต้องกลับ <laughs> ไม่ต้องกลับตรงๆตรงๆเลยเลขรับสายด่วน
สามตัวตรงเลยบ่ปู สาธุนะครับผม รับสายด่วนท่านผู้ชม นะครับ
หาลอตเตอรี่ก็สิหาง่ายอยู่ดอก
นะปูเนาะ
ช่วงโค้งสุดท้าย เป็นเลขบ่งาม
เลขบ่งามติปูบ่ตรงเลขดังบ่ปู
บ่มาโลดสิเขียนให้
เอา แล้วก็ชุดให้ปูย่ำให้ชุดที่ปูให้ตองวดนี่เด้อปูชุดนี้เด้
ชุดนี้เดี๋ยวสรุปให้แคนๆรถ
เดี๋ยวสรุปให้มาปู เอาเขียนอันไม่ให้ก้อนมาปู
สรุปแคนๆรถเขียนอันใหม่เลย
เอาปูจะเขียน
เอาตัวใหม่เลยเดี๋ยวจังสรุป
ชุดรับสายด่วน นะครับรับสายด่วนให้ก้อนท่านผู้ชม
รับสายด่วน วันที่7เนาะ
17ครับ ให้ปูเขียนไม่ท่านผู้ชม
7 สนะ 17 01รถเนาะมันไง
ครับ
01อันนี้ก็68รถ
ครับ
ง่ายดี เด็กรับสายด่วนเนาะ
รับสายด่วนปู
รับสายด่วน
ครับ
3ตัวตรงให้ FC
เอานะครับถือว่าโชคดีท่านผู้ชมมาเนี่ย
สิได้ลำด้วย หาลอตเตอรี่ง่ายอยู่ดอก
ปูว่าหาลอตเตอรี่ง่ายบ่ตรงเลขดังท่านผู้ชม
ไม่ตรงเลขดัง รับสายด่วนบน บนเด้อบนเด้อ
ครับปู
บน อยากได้รางวัลที่หนึ่ง เราก็สรรหาเนี่ยล่ะ
ปูว่าไปหาลอตเตอรี่ไว้ได้ท่านผู้ชมเด้อ
เลขรับสายด่วน3ตัวตรง
นะครับ
910
ครับ
แล้วก็9ให้ไทย9หยัง <laughs> เลข
902บ่ปู
เว้ยเลขลับสายด่วน นี่
นาน90แล้ว
0หาง่ายปานหยัง
900ที่ปู
ตรงๆเลย
ครับผม
นี่เลขลับสายด่วนเนี่ย
ครับ
รับจากวงในก็ว่าได้
เป็นรับสายด่วนท่านผู้ชม
เป็นรับสายด่วน
เอา
รับจากวงใน
หาผู้ใดมัก
ถ้า สายหลุดสายวิ่งคือ0 ตัวเดียว
ครับ
แล้วก็อย่าลืม2ตัว10 0 0อย่าลืม
จะบ่มา90 91อีกบ่ปู
กา บ่เกี่ยวอันนี้คือเป็นรับสายด่วน
รับสายด่วน10กับ00เอ้า
คือ
บ่งามคือปูวายหลีท่านผู้ชม
บ่งาม
3 ตัว910ติปู
แคน แม่น
ถ้าเด่นคือเด่น0
90 0
ก็ตรงกับชุดที่ปูให้บ่าวเฒ่าตองวด
เห็นว่างวดที่แล้วบอก0สายหลุดสายวิ่งสายนั่น0 อย่างเดียว
ครับ อันนี้รับสายด่วน นะครับ
บัดนี้เดี๋ยว สรุปให้ล่าง
ครับสรุปล่างเอามีบนมีล่างให้นำท่านผู้ชม
อันนั้นนั่นละสรุปตัวนั้นละ
บ่ปู
เอาสูตรไปเบิ่งน้ำมองง่ายๆสูตรคิดง่ายๆ
ครับเอาเขียนสูต
สูต รติดล่าง
รติดล่าง
ติดล่างมาหนึ่งตัวสูตรนี่
ครับ
ให้สูตร FC
บอกสูตรเล่นบ่ปู
ให้สูตร FC สูตรง่ายๆ สูตรง่ายๆคือว่าเฮา บางคนเขามักแลนเนี่ย สูตรล่าง
สูตรล่างเอาปูบอกสูตรนำ
สูตรล่าง สูตรล่าง
จะได้เป็นเลขเด่นบ่ปู
เลขหน้าครั้งที่หนึ่ง
ครับ
เลขหน้าเด้อนี่หน้าครั้งที่หนึ่งเนี่ยหน้า เขียนคอควายครั้งที่หนึ่ง 4 4 6แม่นบ่
ครับ
เอาหลักร้อยนี่ เอาหลักร้อยนี่มานี่ล่างนี่นี่ ปึ๊บ4บวก4นี่คือบวกกัน2เทีย
4บวก4
เท่ากับ8 9มาล่างหนึ่งตัว
อ๋อ8กับ9มาล่าง1ตัว
เพราะฉะนั้นชุดที่สรุปมี
ครับ
วิ่ง4กับ8เนาะ
แมนครับ
ชุดที่อาจารย์ให้นี่
ชุดที่ครับ
ชุดที่อาจารย์ให้นี่
ชุดที่ปูให้ตองวด
วิ่ง 4แต่คนละสูตรนะแต่สูตรนี้จะ
ครับ
เด่นล่าง
ครับ
สูตรนี้นี่เดินมา18งวดแล้ว19งวดนี้
อันนี้ชุดที่ ปูให้ตองวดท่านผู้ชมบนวิ่ง 0 3 0นะครับ
ให้ต้องงวด
สามตัวมี403 603นะครับแล้วก็วินคือ03468นะครับตัวร่องปูจะเป็น40กับ 604
แมนนี่เลขวิน 03468 40 กับ 604 นี่คือบน
เดี๋ยวจั งจะย้ำให้ FC ท่านผู้ชม
แต่ว่าอันนี้เลขสายลับ
อันนี้เลขรับสายด่วน
เลขลับสายด่วน
ครับ
แต่ว่านี่เลขสูตรล่าง
ครับ
และสูตรล่างนี่อาจารย์ให้ที่แรกเห็นว่านี่87 47 87เห็นว่านี่8มา1ตัว4เด่นแล้ว4ตัวนี้นี่บ่แม่นว่า4บวก4ตัวนี้เด้4 บวกกัน2ครั้งในสูตร4บวกกัน2ครั้ง
ครับ ครับ คือ
ก็จะได้
ครับ
89เที่ยวที่แล้วนี่เลข2เลขข้างหน้าครั้งที่1ออก209
สามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งนะปูเนาะ
ครั้งที่ 1 3ตัวหน้าครั้งที่1
เอาสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งเอาหลักร้อยบวกกันสองครั้ง
เอาหลักร้อยบวกกัน2เทีย
ครับผม
ครั้งที่แล้วออก 209 2บวก2เป็น 4 4 5มาหาบ่
ครับ ครับ ครับมาหาหนึ่ง
แน่ เรามาชนสูตรนี่8กับ9มันสีแล้วสีเหลือบ่นี่ แขนเลย 9 ดับนี่
จับคู่ตัวใดปู
เม็ดเดียว เนี่ย
48 48คือไม่อยากแท้ปู
เม็ดเดียวนี่ตรงๆเลยนี่4หลัก10เนี่ย
ครับผม
แต่อาจารย์ในสูตรเด่น19งวดนี้คือ47เด้อ
47
47แต่อันนี้สูตร
ครับเอาอันนี้สูตร
เพราะบางคนไปหาเลขที่มักบ่ได้
ครับ
เลข9นี่ก็ดัง
ครับ
เลข8นี่ก็คันจังซี่นี่ตอนนี้ก็คือสิบ่ได้แล้วล่ะ แต่ว่าก็
มีอยู่ที่ปู
พิจารณา
48นี่มีอยู่เด้ลอตเตอรี่ก็มีอยู่เด้
เนี่ยแต่ว่า ไม่เมื่อสูตรนี้เนาะสูตรนี้เดินดีมาชนสูตรอาจารย์นี่งวดที่19 ชน4กับ8มันก็4กับ
ครับ 48
8แล้วเนี่ย น่าจับตาก็คือนี่7นี่ เนี่ย
87
8 7เนี่ยเพราะว่า
อืม
ถ้า2สูตรนี้มันเดินคือมันเดินยาวเลยเด้
ครับ
เดิน10งวดที่19เลยเด้นี่4หลัก10เนี่ย
ครับ
4หลัก10นี่เดินงวดที่19แล้วงวดนี้4บวก4เป็น8 มันได้8กับ9กับ 48 49แม่นว่า
ครับ อ่า ครับ
แต่จะลงให้48แขนเม็ดเดียวเพราะหยังเพราะชนในสูตรนี้
ครับ
ชนในสูตรนี้
49มาบ่ได้บ่ปู
ได้แต่คือมันหลายตัวเด้
อืม ครับผม
มันหลายตัว
48เม็ดเดียว
49 48เม็ดเดียวเพราะว่า
ครับ
ตัวนี้เดินดีเห็นว่าครั้งที่แล้ว209 2บวก2เป็น4 4กับ5มา1ตัว
ครับ
เลขดับ4เหลือ5ตัวเดียว
ครับ
แล้ว5ตัวเดียวหลักหน่วย139 51 53 59แม่นบ่สัน
ครับ อืมครับผม
วันนี้หลัก10 4 5 6ดับ5ดับ6เหลือ4เม็ดเดียว
ครับ
แล้วมาเดินใส่4 9 7มาเดินใส่8 9 7เนี่ยเรียบร้อยเพราะฉะนั้นแล้วแขนคือตัวนี้อาจารย์ให้เลย
ครับ ครับ 48
นี่คือ
เม็ดเดียว
แต่กันน่าจับตานะ น่าจับตา47มาก เพราะอะไรเพราะ
ใส่ในนั้นนะครับผมอาจารย์ปูครับ
เอาตัวสีแดงนี่ละจังเฮง
อ้าวท่านผู้ชม
นี่คือเดินดีมาก
นะครับหรือผู้ใดมีตัวเอามาติด8มันมาครับปู
แม่นสูตรทำง่ายๆนะ
สูตรล่างนะครับ
สูตรล่างทำง่ายๆ FC ลองทำนะสายรูดสายวิ่งแล้ว ทำใส่เลขที่ตัวเองชื่นชอบ
เอารางวัล3เลขหน้า3ตัวครั้งที่ 1 หลักร้อย
เลขหน้า 3 ตัวครั้งที่1หลักร้อย
บวกกัน2ครั้ง
แมน
ได้เท่าไหร่ล่ะเขาก็นับไปอีกตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่ง
ก็จะได้เลขเด่น2ตัว
เรียงเบอร์ไม่มีเนาะอย่างงวดที่แล้วนี่ ง่ายๆเลยก็คือ209
ครับ
เอา2บวก2ได้4 4เดินหน้าไป1คือ
ครับ
5และ4มันดับเหลือ5เม็ดเดียว
ครับ
ก็51เนี่ยงวดนี้ได้
ได้
เท่านี้นี่คือสูตรล่าง
ครับผม
สำหรับสายล่างเดี๋ยวขีดตัวนี้ให้เพื่อนนะ
ครับ
เนี่ย
เอาท่านผู้ชมอันนี้รับสายด่วนโค้งสุดท้ายอันนี้มาหาปูให้รับสายด่วนนะครับชุด3ตัว นะครับบน910แล้วก็900ปูว่าบ่ดัง เลขบ่ดังดอกตัวนี้หาได้ง่ายบ่คือไผปูว่าแต่เป็นเลขรับสายด่วนปูลงให้เบิง
แมน
หาผู้ใดมักก็ไปหาลอตเตอรี่นะครับหาหยิบจับลอตเตอรี่หา สลากกินแบ่ง มีอยู่แหละครับท่านผู้ชม900คือจะไม่พูดได้ <laughs> ถ้าวิ่งถ้าเด่นเด่นศูนย์บนนะครับ
แมน
10แล้วก็00นะครับอันนี้สูตรล่างนะครับปูบอกสูตร
สายแลน สูตรล่าง
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1ท่านผู้ชม นะครับ เอาหลักร้อยบวกกัน2 เทีย
หลักร้อยบวกกัน2เทีย
4บวก4ได้8เท่ากับไรไป8กับ9 นะครับนี่ก็จะได้เด่น8กับ9งวดนี้ชนที่4ปูได้ใส่48เม็ดเดียวล่าง
แอน แมน
อันนี้รับสายด่วนแคปหน้าจอแล้วก็ชุดที่ปูให้ตองวด นะครับชุดที่ปูให้ต่องวด ยังเน้นคือเก่าบ่ปู
เน้นคือเก่าเพราะว่าเน้นศูนย์
ศูนย์ศูนย์ตรงกันเนาะปูเนาะ
เน้นศูนย์
ครับ
ก็อยู่ในชุดวินนี่อยู่แล้วเพราะว่าคันเน้นศูนย์ก็00ในโต
ครับ
แม่นบ่ก็เป็น00ในโตอยู่แล้ว
ชุดวินบนท่านผู้ชม03นะครับ468งวดที่ผ่านมา
อัน นี้วิน3โต
ครับงวดที่ผ่านมาเข่า3ตัวเนาะปูเนาะ
เข้า 3โตอันนี้คือวิน3โตแต่ว่า2โตนี่มันสิมีแค่นี้
ครับ
แค่นี้กับแค่นี้ แค่นี้
ถ้าเม็ดเน้นเม็ดเดียว30บ่ปู
03 เม็ดเดียว30
ท่านผู้ชม จะมีตัวร่อง40นำเด้อท่านผู้ชมเด้อ
แต่ว่าอาจารย์บอกเลยได้ว่าเลขลับสายด่วนนี่สิแห้งกว่า03เพราะว่าเคยให้ถือสี่งวดซ้อนเลข3โต
604 เอาท่านผู้ชม
4งวดซ้อน
ถ้าผู้ใดมักรับสายด่วนนะครับ
รับสายด่วนก็ง่ายๆ
รับสายด่วนนี่ท่านผู้ชมรับสายด่วนแคปหน้าจอเอา
คือหาง่ายนะหาง่ายเฮาบ่ต้องไปเปลืองเงินหลาย
ครับ เอาท่านผู้ชม ล่างเม็ดเดียวนะครับ รับสายด่วน 48 ชุดบน 910 900 10 กับ 00 เด่นบนวิ่งบนวิ่ง 0 อันนี้ชุดที่ปูให้ต่องวด อันนี้สูตรของปู
รับสายด่วน
อันนี้ 30 นะครับ ล่าง 47 กับ 48 แม่น นี่ แต่ว่าก็ตรงกัน 48 ตัวนี้เนาะปูเนาะ
พอดีเลย
เอา
คันไผหา 03 บ่ได้ ลักษณะนี้เลขคือสิดังแล้ว
ครับ
หาบ่ได้แล้ว เอาตัวนี้
40
จัดตัวนี้หนักๆ นี่
ครับ
เนี่ย มันก็ง่ายๆ 04 06 08 จังซี่แหม
ครับผม
บ่ได้กลับยาก
ครับ
บ่ได้กลับยาก คืองวดที่แล้วเห็นบ่ 05 07 09
ครับผม
ก็วิ่นกัน
เอา แคปหน้าจอท่านผู้ชม กราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับ
เอาให้ร่ำรวยโชคลาภเงินทองเด้อ ถือรางวัลที่หนึ่งกัน
สาธุครับปู
สาธุ
ขอบคุณ FC แฟนคลับทั้งช่อง พ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ